มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบ้านแม่ส้ม ค่ายเพื่อการศึกษา ร่วมพัฒนาศักยภาพค่ายเพื่อการศึกษา ณ ห้องประชุมชั้น สี่ อาคารสปอร์ตคอมเพล็กซ์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี โดยมีรองศาสตราจารย์พิเศษ ดรดวงฤทธิ์เบญจธิกุลชัยรุ่งเรือง ดรณัชชาชัยรุ่งเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี พลตำรวจตรีทีป ปราณสะน้อย แม่ส้ม สุจิต อิสรางกูล ณ อยุธยา พ่อเข้าตู พุทธิคุณ อิสรางกูล ณ อยุธยา คุณพลพวัฒน์ชำนาญวาด ร่วมลงนาม มีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี ร่วมเป็นสักขีพยาน เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพค่ายเพื่อการศึกษา สถาบันกวดวิชา พัฒนาให้นักเรียนที่เข้าเรียนคอร์ส ได้รับประสิทธิผลสูงสุด สามารถนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงมีห้องเรียน สื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ในการพัฒนาศักยภาพให้แก่นักเรียน เพื่อก้าวสู่การเป็นนักเรียนเตรียมทหาร และนักเรียนนายร้อยของกองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี และโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี จะจัดเตรียมสถานที่ฝึก เพื่อให้บ้านแม่ส้ม ค่ายเพื่อการศึกษา ได้จัดการเรียนการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมจัดเตรียมความพร้อม ทั้งทางด้านร่างกาย ควบคุมการฝึกพละแปดสถานีให้มีคุณภาพ ดูแลด้านอาหารที่ถูกต้องตามหลักทางโภชนาการ ฝึกอบรมและพัฒนาจิตใจ บุคลิกภาพ และภาพรวมลักษณะการเป็นนายทหารที่ดี
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นการทำความร่วมมือร่วมกันนะคะก็คือเป็นการเป็นพิธีลงนาม เอ็ม โอ ยู ระหว่าง สาม สถาบันนะคะก็จะมีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีแล้วก็บ้านบ้านแม่ส้มค่ายเพื่อการศึกษานั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของเอิญเนี่ยเอิญก็เป็นตัวแทนของฝั่งโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีแล้วก็มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะคะโดยท่านศาสตราจารย์ดรบังอรเบญจาธิกุลต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีของเรามีปณิธานที่แน่วแน่เรายืนหยัดว่าเราเป็น we are professionals ดังนั้นเนี่ยเราส่งเสริมในความเป็นเลิศในความเป็นมืออาชีพทุกๆลูกอาชีพนะคะซึ่งต้องบอกว่าบ้านแม่ส้มก็มีความเป็นเลิศแล้วก็สรรสร้างเด็กๆที่มีความเป็นเลิศสู่สังคมเป็นบุคลากรเป็นคนที่มีคุณภาพต่อตนเองต่อสังคมต่อครอบครัวแล้วก็ต่อประเทศชาติดังนั้นวันนี้ก็เลยก็เลยเกิดความร่วมมือร่วมกันนะคะระหว่างพวกเราสามสถาบันนั่นเองส่วนสาธิตกรุงเทพธนบุรีของเราก็มุ่งมั่นที่จะให้ความรู้ด้านวิชาการต่างๆให้กับนักเรียนค่ะ
ในฐานะตัวแทนแห่งบ้านแม่ส้มนะคะ ขอยืนยันแล้วก็ให้คำสัญญากับผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ว่าเราจะเลี้ยงดูลูก เหมือนอย่างที่ผู้ปกครองทุกท่านเลี้ยงดู เป็นพ่อแม่คนหนึ่งที่ อยากให้ลูกเราได้ดีอย่างไร ลูกเพื่อนๆก็เช่นกันค่ะ เราขอยืนยันว่าเราจะไม่ทอดทิ้ง แล้วก็ขอขอบคุณโอกาสตรงนี้ที่ให้เรามาได้ใช้สถานที่ให้มาได้รับความร่วมมือที่ดีมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ